สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ตอนนี้เรามา อา อยู่ที่ วัดภูมิโพธิ์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลตาคง อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ทางไปสาย ขุขันธ์นะคะ เมื่อเราเข้ามาในวัดนะคะ เราก็จะเจอ ศาสนสมบัตินะคะ ที่เป็นสถานที่ปฏิบัตินะ เป็นสถานที่เงียบสงบนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นป่าช้าดั้งเดิม น่าจะเป็นป่าช้าเก่าเนาะคะ เราก็ได้เห็นศาลาที่เข้ามาด้านในนะคะ เป็นพระอุโบสถที่อยู่กึ่งกลาง เออทำแบบนี้ก็ดีนะคะ เป็นลักษณะเหมือนเป็นลานกว้างนะคะ เป็นลานกว้างแล้วก็ มีที่นั่งนะคะ แล้วก็ด้านบน ด้านบนนี้ใช้ทำอะไรครับอาจารย์ สวดมนต์ไหว้พระเหรอ เออ แต่มีบ้านอยู่อย่างนี้ก็ดีเนาะ บ้านบ้านแบบนี้เนาะ บ้านอย่างนี้ก็ดี นะคะ ก็ สวย โอ้ ถ้ามีบ้านอย่างนี้อยู่นะ น่าจะสวยเนาะค่ะ พอสร้างแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ปูลานไว้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะตัวลานตรงนี้เราอาจจะทำบุญ เหมือนทำบุญนู่นนี่นั่นอะไรลักษณะอย่างนี้ หรืออาจจะปลูกต้นไม้ล้อมรอบ ภายในบริเวณบ้านเราก็ได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้ามาในเขตพุทธสถานเนี่ยนะคะ เขตเสมาเนี่ยนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องถอดรองเท้า นะคะ เพื่อแสดงความเคารพ ตอนนี้อาจารย์ก็ถอดรองเท้าแล้ว เราก็เดินมาใน บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ ด้าน หลังของศาลานะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธรูปไว้สำหรับให้ สักการะบูชานะคะ เนี่ยเป็นอาคารหลังแบบนี้ นะคะ แต่ว่านกเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่ในป่าเนาะ นะคะ อยู่ในป่านะคะ แต่ก็จะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ จะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ ก็สามารถใช้ปฏิบัติธรรมได้นะคะ เป็นลานกว้างเนาะ เนี่ยเป็นลานกว้างก็จะเป็นต้นโพธิ์นะคะ เราจะเป็นพระพุทธรูป ปางนั่งขัดสมาธิแกะสลักด้วยศิลาแลงนะคะ หินทรายแล้วก็พระนาคปรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยงามขนาดไหนเนาะ นี่ เออถัง ก็จะใช้ ใช้กระเบื้องแบบเดียวกันนะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์จากอินเดียศรีลังกานะคะ ปลูกวันวิสาขบูชา ว้าว นะฮะ อืม อืม อันนี้ อ่า this poetry from Indians and the Buddha Gaya country, Indian country, Buddha Gaya country. This from uh, in the uh, Pumpo Temple นะคะตาคง Sub District นะคะ uh, Sangkha District in the Surin province in the Thailand country. You can see this location. This is very beautiful. This is very tree is a location. This uh, uh, but you come, you want come to uh, prayings and uh, meditations and the walking meditations in meditations. You can come into live in the Pumpo uh, temple นะคะ This this is welcome welcome every day, every month, every year. Yeah. This uh, days importance uh, Visakha Puja, Magha Puja, and Asalaha Puja. This have a ceremony, uh, Buddhist uh, uh, prayings, meditations. สวยงามมากนะคะ เห็นไหมนะคะ ก็เป็นการลงสำรวจนะ เป็นการลงสำรวจศึกษา area นะฮะ ศึกษา area ของพื้นที่วัดนะคะ เดี๋ยวเราเก็บดอกไม้ถวายพระรัตนตรัยหน่อย This is flower worship to Buddha. นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเหมือนเหมือนฝนจะตกนะนะคะบอกว่าพายุจะเข้านะคะ แล้วก็ภายในบริเวณนี้ก็มีความสวยงามนะนี่ค่ะมีต้นตะเคียนด้วย มีการปลูกต้นตะเคียนด้วยนะคะ อ่ะก็จะเป็น นี่นี่จะเป็นเป็นโบสถ์นะคะ แล้วก็จะเป็น โรงอาหารนะคะจะเป็นศาลาการเปลี่ยน แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น ที่ตั้งนะคะของพระ ของพระพุทธรูปนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะข้างหน้าก็จะเป็นโลเคชั่นที่สวยงาม มากนะคะแล้วก็มี ห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำที่เพียงพอแล้วก็มีกุฏิพระสงฆ์ นะคะ ที่เพียงพอนะคะเนาะ แล้วก็มีความเงียบสงบมากเลยนะคะในพื้นที่ตรงนี้มีความเงียบสงบมากเลย นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดู ศาลนะคะของ เอ่อ ที่เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะคะหรืออาจจะเป็นการยกศาลอะไรเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ค่ะก็จะมีแท่นน้ำอันนี้ก็จะเป็นศาลาการเปรียญน่าจะเป็นที่ของพระมา รับประทานอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ อุ้ยนี่ต้นข้าวต้นข้าวนี้เราสามารถเอาไปปลูกที่ทุ่งนาได้ก็เป็นผลผลิตให้เราได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม โอ้เป็นต้นตะเคียนค่ะ อันนี้เป็นต้นตะเคียน ดูนะคะ นี่คือต้นตะเคียนที่น่าจะขุดได้ตามบริเวณพื้นที่ต่างๆนะคะจะเป็นรากแบบใหญ่โตมากยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะเนี่ยนะคะ อ๋อ ก็จะเป็นศาลนะคะโอเค ที่นี่คือวัดภูมิโพธิ์นะคะ